Do you want to know?
สวัสดีครับ ผมช่างบอลคุยง่ายรับสายไวนะครับ วันนี้เราพามาดูเกียร์พันเก้าครับ เกียร์ หนึ่งจุดเก้า ครับ รถมี remap กับท่อหนึ่งใบนะครับ อ่าคลัตช์เดิมด้วย ดูคลัตช์เดิม อ่า เข้าเกียร์ยากครับ เข้าเกียร์สามยาก เวลาเข้าเกียร์ปุ๊บดังแคกแคกแคกอ่า เหยียบซะเหยียบคลัตช์สุดก็แล้วอะไรก็แล้วครับ อ่า เราก็เลยทำการผ่าเกียร์นะครับ แล้วมาดูกันครับ นี่ดูว่ามันเป็นอะไรบ้าง อ่า นี่ครับ ซิงคอมเมดครับ มันไม่เบรกแล้ว เนี่ย ซิงคอมเมดจะเป็นสามตัวชุดนะครับ ตัวเนี้ย อ่า อย่างนี้ในกรณีพันเก้านะครับพันเก้าเนี่ยเกียร์ค่อนข้างที่จะ ถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะเกียร์ค่อนข้างจะจุกจิกนิดนึงครับ อ่า ชอบมีปัญหาครับ แต่คันนี้มีปัญหาเกียร์สามครับ อ่า เฟืองทองเหลืองไม่ดีครับ แล้วก็นี่ด้วยครับ ชุดปลอกเลื่อนครับ ดูครับ นี่ครับ มันทู่หมดแล้วครับ เวลาเข้าเกียร์ก็จะดังแคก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 นะครับ อ่า เราก็ทำการเปลี่ยนนี่ ชุดปลอกร่วมกับซิงคอมเมดครับ อ่า แต่บางคันก็เคยเจอนะ ก้ามปูชอบหัก พอก้ามปูเกียร์ห้าเกียร์หกมันจะยาวไง ชอบหัก อ่า พวกแบบเบิ้ลตัดสับระเบิดอะไรเงี้ย เออ ว่าวเกียร์บ่อยๆเงี้ย เจอบ่อย แต่วันนี้เอามาให้ชม เป็นเกียร์สามมีปัญหา อ่า ก็จะเอามาฝากเพื่อนๆไง ว่าใครใช้พันเก้าอยู่อะไรเงี้ย เออ เราจะรู้ได้ไงว่าเกียร์มีปัญหา อย่าปล่อยไว้นานครับ ปล่อยไว้นานยิ่งเสียหายเยอะครับ อ่า อย่างนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่า ยังซ่อมในงบพันอยู่ ยังไม่ถึงหมื่น อ่า ครับผม นี่ ซิงคอมเมด อ่า ถ้าเผื่อเวลาเราใส่เกียร์ปุ๊บ แล้วมีเสียงปุ๊บเนี่ย พึงระวังเอาไว้เลย หาอู่เข้าก่อนเลย เออ จะได้ไม่เสียตังค์เยอะ จะได้ไม่ถึงกับขนาดเกียร์ตรงเกียร์แตกอะไรเงี้ย อย่าให้มันขืนบ่อยๆ ถ้าขืนบ่อยๆเข้า มันจะเป็นเยอะนะครับ อ่า ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วย อ่า เดี๋ยวก็จะพามาชมประกอบยังไงอะไรยังไง แล้วก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วไปลองขี่ดูว่าอาการที่ว่าเนี่ยจะหายไหม รอสักครู่ครับ รอสักครู่ ใกล้เสร็จแล้วครับ อีกสักครู่ครับเดี๋ยวลองไป test กันครับ เกียร์ครับอย่าลืมนะครับถ้ามีอาการแคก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 เวลาใส่เกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ไหนก็แล้วแต่ เตรียมตัวครับ เตรียมตัวเสียตังค์ <laughs> เดี๋ยวประกอบเสร็จยกขึ้นเสร็จเดี๋ยวเราไป test กันดูครับว่ามันจะจบไหมครับ สักครู่สักครู่ อ่าน้ำมันเกียร์ผมก็จะที่อู่ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เวสโก้ครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ครับอ่า อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ ยกเกียร์ขึ้นนะครับ อีกสักครู่ครับอีกสักครู่ครับรอบนี้สักครู่จริงๆนะครับ นี่นะครับอ่ารถรถพี่เขาที่ที่มาทำนะ เกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่มันจะเข้าสบายแล้วแต่เกียร์สามนี่มันจะแข็งแข็งแล้วจะเข้าดัง แคกอ่ะแต่อันนี้ ไม่มีละ เงียบละ เดี๋ยวเราลอง ไปขี่ดูอีกทีหนึ่ง อืมแต่ตอนที่มาที่ผมลองอ่ะ เข้าอย่างนี้ยังแคกเลยแล้วถ้ายิ่งรอบสูงปุ๊บยิ่งเข้าไม่ได้เลย เออ จ้ะลองไปดูลองไปดู มาเดี๋ยวเราลองดูดิ เราจะเสร็จมืดเลย ไม่คึกไม่คัก จะได้ผ่าน ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ขับ หนึ่งจุดเก้า อยู่นะ หรือรถรุ่นอื่นๆน่ะเวลาใส่เกียร์แล้วมันดังแคกแคกแคกเนี้ยอย่าอย่าฝืนดีกว่า ใกล้ตรงไหนมีช่างประจำตรงไหนก็ลองเข้าไปดูครับ มันอาจจะไม่ไม่ไม่ทำให้แบบลามปามไปถึงเกียร์ตรงเกียร์แตกอะไรเงี้ยครับครับ ลองดูครับชุดร่วมกับซินคอมเมดนะครับสำคัญ น้ำมันเกียร์หาให้ตรงเบอร์ตรงที่ใช้งานอด ให้ใช้งานอะไรประมาณนี้ครับเออ ครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่ขับ พันเก้าหรือว่ารถใครที่เกียร์มีปัญหาก็ เอ่อลองหาช่างประจำดูครับคลิปผมก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยครับช่างบอลคุยง่ายรับสายไวครับวันนี้ลาไปครับนี้ครับ สวัสดีครับ